อัปเดตข้อมูลข่าวสารแจ้งข่าวดีสำหรับการรับเงินในวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปสำหรับพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มเปราะบางแจ้งตารางก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการสำหรับวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะในส่วนของการจ่ายเงินเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคนนะคะ สถานะรอจ่ายเงินพรุ่งนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะเริ่มโอนตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปเลยรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนค่ะที่รอการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยผู้พิการก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินพรุ่งนี้ด้วยเช่นกันร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ติดการประชุมครม.ด้านเศรษฐกิจค่ะจ่อถกโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองพ่วงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็การเติมเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยไม่ต้องลงทะเบียนด้วยแต่ปัจจุบันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าในส่วนของโครงการคนละครึ่งยังไม่ได้นำเข้าครม.แต่อย่างใดวงเงินยังไม่ได้สรุปที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ยังไม่ได้สรุปในเรื่องของวันเวลาที่จะลงทะเบียนที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นรอความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังแต่มีความคืบหน้านะคะว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสองจากคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็ยืนยันค่ะว่าได้เห็นแน่นอนโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองเติมเงินภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จ่อชงเข้าที่ประชุมครม.ในเดือนธันวาคมนี้วันนี้เกาะติดการประชุมครม.ด้านเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ